กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาหาชมช่องน้องคำนำโชคมื้อนี้เราก็สิไปปลูก มันกับแม่น้องอาเนยเนาะ มันที่ว่าน้องคำเอามาแต่บ้านย่านั่นแหละเนาะ มันก็ เอามาเฮิงแล้ว มันก็อยากเน่าเลยแหละ <laughs> น้องคำก็สิเอามันไปปลูก เสียดายคันสิถิ่มก็เสียดาย คู่พ้นคือพ้นสิตกเนาะ เพราะว่าลมก็โซยๆ พอดีได้ยินเสียงตัด ของพ่อน้องอาเนยตัดหญ้า เอาก็สิย่างออกมาหน้าก่อน ย่างไปสวนแม่น้องอาเนย โอ้คือยอดใหญ่แท้ พ่อน้องอาเนยเพิ่นตัดหญ้าไว้ให้งัวเป็นหมดเลย เพิ่นตัดหญ้าไว้ให้งัวตัดคู่มือคู่มือ คันบ่ตัดก็ถ้าพอเพิ่นเกี่ยวแตะกี้กะ เพิ่นก็เลยตัดซอย เห็นงูบ่จัก แม่น้องอาเนยปลูกหยังเนาะ ได้จักคู่เลย ว่างสองคู่บ่ เออ พอดีแล้วเดี๋ยวเถอะนะเมื่อเสียมาใหม่ เออ ป้ามันสุ่มซื่น ยอดมักอัน ถั่วมีแต่ยอดงามๆเนาะกำลังเกิดใหม่เนาะกำลังปุ่ง แม่น ยังสองคู่เนี่ยยังบ่มีข้างเนาะ
บ่มีค่ะ เราไปหาเห็ดมานี่แหละก็ตัดมันแล้วมันทุกตัดแล้วมัน
แม่น้องอาเนยเพิ่นปลูก มันสิได้อยู่เว้ย
สบายดีป่ะลุงปลูกมัน
อันเบิดกระถางแล้วนั่นน่ะ
เบิดแล้วนะ
อุ้ย น้อยเนาะ มาเห่างูจัก ลูกใส่ข้าวสวยเห่างู เพิ่นก็สิปลูก
มักถั่วยังก็เอามาปลูกแล้ว
อันนี้มันเรือสองมันเถื่อเรื่อง ถ้าแม่ให้ปลูกให้เพิ่นเพิ่นน่ะเชื่อนห่อข้าวต้มมัดหนา นิบๆใส่โลดแถวนี้กะ
มันเป็นบ่
จาก
เป็นแต่อยู่ในเหงาประมาณนี้
เป็นเบิดอยู่ในไสกะ
แล้วเครือในยังไง
บ่เวลาเป็นหมากน่ะสิเป็นแต่ในเหงาแต่ว่าเฮานิบแนวใดก็เป็นเบิด
เป็นแต่อยู่ในเหงาแถวเครือลามไปเป็นติ่งก็บ่เป็นบ่
บ่
โอ้มันเนี่ยคือทางนี้บ่ ปกติอยู่น้ำติ่งก็สิเป็นมัน
มันไข่ มันเหลืองๆอะไร
ผมดินไว้บ่ตายบ่
แม่น ปลูกไว้เฮาก็เสียดายเนาะคันสิถิ่มกันเนาะ
ท่านเกี่ยวข่าวก็คุดกินแล้วนี่แล้วเกี่ยวข่าวพอแล้ว
แม่น
หัวแต่มันโง่มาง่าแล้วนี่ให้ปลาลุงมาเบิ่งกันแล้วนี่ หัวใหญ่หัวหน่อย
ใบมันน่ะอันนั้นเน่าแล้วเนาะเพราะว่าเฮา
ใบเน่าแต่หากมันยังมีอยู่
แม่นมันหากมันยังปรุงใหม่อยู่
ไปเรียนตา
มันหมักถั่วนะยังบ่ได้เก็บป่ะนี่
ยังไผก็สิซื้อว่าไผก็สิซื้อนะ
คู่กลางหะนะ เขาเจ้าอยากซื้อ5,000 กีบเขาเจ้า
ไปเก็บมันเขาเจ้า
แม่น5,000 กีบเป็นเงินบาทก็คือ20 บาทนั่นแหละเนาะ เขา คนในบ้านนั่นแหละเป็นซื้อหมักถั่วแม่น้องอาเนย
เรื่องน้องเนยสิเก็บมาหายไป
แม่น
อันนี้แบบ ว่ากระดกได้ดินั่นตอนนี้แห่งสิบ่ว่าเลยมันเป็น
แม่น
โลกลายมันลายก็จะสิขายซะเนาะปะลุงเนาะ มันลายยังบ่ฮู้หมองขายแล้วนี่
ตลาดเขาก็ปิดโควิดเขาก็บ่ให้เปิด
มันลายแล้วก็เฮาบ่
จักสิไปหาขายอยู่ไส
เฮาปลูกเฮา
นอกจากชุมชนแถวบ้านเฮาคันบ่กินแล้วก็เฒ่าถิ่มซื่อๆเหี่ยวถิ่มซื่อๆมันแก่ถิ่ม เพราะว่าตลาดเขาก็ปิดเพราะโควิดเนาะ
ให้ถือ
พออาเนยบ่ เฮาก็สิปลูกกันนะกันเนาะปลูกมันใส่แม่น้องอาเนยก่อนเด้อ
ลองเบิ่ง
แม่น้องอาเนยปลูกหมากอันถั่วดินบ่ หมากถั่วเหลืองน้อย ได้ยินแต่เสียงจักเสียงเลื่อยพี่น้องเอ้ย
ตอนน้องก็เลยตัดหญ้า
แม่น
ตัดหญ้าให้งัว
น้ำพี่หมอบได้เนาะ
แม่
สิเบิดแล้ว
ยังเด้ยังลายพอแล้วเด้
บ่เห็นเลิกปานนั้นก็ได้มือจิ้มๆเอาใส่โลด แม่น ถ้าเบิ่งอันนี้เนาะเฮาก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ
นี่ได้เนี่ยได้กินพูนกินคุยได้นี่ ได้หญ้าขึ้นที่บ้านนี้
เออหญ้ามันขึ้นเนาะ
โอ้ยคันเราปลูกบ่ทันได้ขึ้นลาย
แม่นแม่มันได้กินผุนกินพุย จักข้างกูลมเบิดนี่นะแถวนี้นะ จักเครือก็ จักแถวไหม
แปด
แปดบ่
ตัวนี้บ่เอาหนึ่งแปด
อ๋อ
ถ้าเอาตัวนี้ก็10นะ
อืม แม่นพ้นบ่ตกก็สิได้เอาน้ำพายและหดเนาะอันนี้พ้นตกมาใส่แหละพอดีเพิ่นก็ซุ่มซื่น แม่น้องอันเนยก็บ่ได้หด
อืม
คันพ้นตกมาหลายก็บวมน้ำบ่จัก อันนี้พี่น้องมันก็มักถั่วแม่น้องอันเนยมึงสิเข้าไปเก็บก่อน เก็บก่อนเจ้าของก่อน แต่หมากใหญ่ๆเนาะ มักถั่วเพิ่น ฟักยาวยาว โธ่คือสูงแท้วะแม่ปุ้งบ่เทิงเลยนี่ เอ้ย ว้าผักยาวอะดิ สามหมากพอต่ำเลย มีแต่ผักยาวๆแท้ เอาอีว่าผักยาวๆแบบสิ
เอาอยู่
เอ้าโอ้ยเสียดายเด้ ยาวยาว ตะกี้คืองามๆเนาะพอพ้นตกมาใส่ละกา เพิ่นก็เป็นบ่หลายปานใดเอานี่ ป้าสบายยาวแท้นะ
หมากงามเนาะ
แม่น
อันนี้ถ้าเป็นงามนะนี่ถ้าบักถั่วนี่ แต่ว่าสิเลิกให้พอเนยไทยอีกท่านี่สิปลูกอีกได้
บ่ อืม
พี่น้องเนยสิปลูกต่อนะ
มักถั่วเนาะป้า กำลังเป็นบ่จักทางนี้
แม่กำลังเป็นดกนี่เลย
พอดีตำกรอบๆหวานๆ บ่ได้ว่าหวานเกินดอกเนาะหวานจักหน้อย
แม่ถือน้ำผอกน้ำพุนนี่แต่ว่า หวาน
กำลังเป็นคือสิแม่น ใส่ลาบเท้าเนาะ
นี่ใส่ลาบท่าเลยก็แซ่บเนาะ
แม่น
ตำกินก็แซ่บกินกระป่น
แม่นตำกินหรือว่ากินกับป่น
ได้กินได้หลายอย่าง
ผู้ใดอยากซื้อก็ บอกมาเลยเด้อน้องคำสิ เก็บให้ว่าซั่น <laughs>
เขาจะซื้อก็สั่งได้เด้อ ถั่วมันน้องอันนี้น่ะมีตลอดเบิดแรง
แม่น
ยามแล้งยามใดก็มี
แม่น
มีทุกยาม พอแม่น้องอันนี้คนขยันเด้ ย่องตัวเองว่าซั่น
แม่น
แต่แม่เรื่องจริงนะปะลุงเบิดบ้านมีแต่เฮาปลูกผู้เดียวได้เพิ่น
แม่น
บ่มีไผปลูกในบ้านมีแต่มาซื้อแม่น้องอันนี้แหละแต่ละ5,000
บ่
10,000 ขาย
เนาะเฮาก็สมมาพาควรแหละเนาะเทิงเลื่อยสติ้งเออเทิงเลื่อย <laughs> เลื่อยตัดหญ้าแหน่เทิง หมาเห่าอยู่ข้างป่านำเฮาก็ สิขอลาพี่น้องไปแล้ว สบายดีพี่น้อง